วันนี้วงการพระ โอ้โหหรูตลอด
ผมเคยเหมือนกับตลกอ่ะ
ครับพี่
ผมเคยบอกตลกไว้หลายคณะ ว่า จะไปอัดทำไมวิดีโอ ถ้าพวกแกไปอัดวิดีโอหน่อยเขาไม่มาดูเราหรอกที่คาเฟ่
เขาก็เอาขายวิดีโอไปดูกัน
เขาเอาวิดีโอเปิดที่บ้านเขาไม่ดีกว่าเหรอ
ดูกันทั้งครอบครัว
อ่ะ
ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกินอาหารเสียสตังค์
ใช่เสียติ๊บเสียอะไรอีกใช่ไหม
อยู่ที่คาเฟ่
ตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขามาประเทศไทยเนี่ยเขาก็เข้าพระ
ก็พระ
พระสุเขาก็มีนะฝรั่งนี่ตั้งแผงจอนขายพระ
มี มีพี่
ว่า
มีฝรั่งอยู่คนหนึ่งเล่นแต่เนื้อชิ้นนี่เห็นป่ะ เดินซื้อแต่เนื้ออังกฤษ
โอ้
นี่ เขามีร้านค้าร้านขายของเขาอยู่ที่อังกฤษเลย
อ่าฮะ
เป็นร้านวัตถุมงคลของเราโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับเขาก็ร่วม ถือว่า
สำหรับ รูปหล่อหรือเหรียญหล่อต่างๆนั้นเราต้องขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่ เนื่องจาก รูปหล่อของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นพระที่นิยมและอยู่ในรายการประกวดทุกๆรายการของสมาคม น้องพี่ ตอนนี้ทีมงานของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่จะออกไปตรวจสอบพระแท้ให้กับท่านวันนี้ได้จำหน่ายบัตรและกล่องล่วงหน้าและจำหน่ายบัตรและกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้อยู่ทางด้านฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับถ้ามีความประสงค์อยากจะร่วมด้วยในกิจกรรมนะครับในกิจกรรมของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเพราะรายได้จากการที่เราได้จัดงานในครั้งนี้เราก็จะไป บำรุงนะครับสาธารณประโยชน์ในส่วนของวัดต่างๆที่ทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยได้จัด เตรียมไว้นะครับซึ่ง รายการ ที่เราจะไป ทำบุญให้กับวัดนั้นมีมากนะครับ
พระรอด นะ กำแพงเม็ดขนุนอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าชุดเบญจภาคี เบญจภาคีเนี่ยถ้าหากว่าท่านมีใบ certificate ผมพูดติดภาษาอังกฤษนิดนะครับ certificate ก็คือออกใบรับรอง ถ้าท่านใดใบรับรองไปประกอบกับพระของท่าน มันจะมีความหมายมากครับ เพราะว่าพระราคามันสูงราคาสูงราคาท่านสูงมาก แต่ถามว่าสูงก็ยังหายาก แล้วก็หาของที่ แท้ๆหายากอีกต่างหาก ส่วนใบรับรองนี่ก็หมายความว่าก็เรียกใบ นะรับประกันนั่นแหละ เป็นของแท้ ทำให้ มีคุณ อย่างยิ่งก็คือว่า ท่านต้องภูมิใจละอย่างสมมติว่าผมมีสมเด็จวัดระฆังสักองค์เนี่ยผมมาเซอร์วันนี้ ผมมาให้ทางสมาคมออกใบรับรองถ้าผมได้ไปผมนอนไม่หลับแน่คืนนี้ ผมจะมีความสุข มีความสำราญมากเลยแล้วก็ตื่นเต้น ทุกอาการนะครับใจที่รับรองเนี่ยมันเต้นทีนะธรรมดาคนเรา80 75 75ขึ้นไปต่อหนึ่งนาที แต่ถ้าได้รับรองชุดเบญจภาคีสักองค์เนี่ยผมว่ามันเต้นตั้งร้อยกว่า ครั้งต่อหนึ่งนาทีแน่นอนเพราะมันตื่นเต้น โอ้โห ท่านผู้มีเกียรติครับผมพูดเนี่ยผมพูดเอาความจริงมาคุยให้ฟัง เพราะผมเองอยู่ในแวดวงวงการพระเครื่องผมรู้ดีว่าท่านซื้อพระแล้วได้ของแท้เนี่ยมันตื่นเต้นมาก ตึกตักตึกตักในหัวใจ หัวใจลำพองเลย มีความสุขเหลือเกินนะ หัวใจมันพองโต นะมีความสุขมาก เอาล่ะมาพูดอีก ลำดับต่อไปก็คือพระเนื้อชิน พระเนื้อชินเนี่ยเราคิดแค่500 บาท ออกไปรับรองแค่500ให้กับท่านเนี่ย พระเนื้อชินมันประกอบด้วยพระมากในประเทศไทย กรุงสุโขทัย อยุธยาก็มีพระเนื้อชิน กำแพงเพชรก็มีพระเนื้อชินพิษณุโลกที่ไหนมีหมด พระกำแพงเพชรก็มีอะไรก็มีสุโขทัยนี่เยอะแต่พระเนื้อชิน ลพบุรี อุตรดิตถ์อะไรมีหมดอะทั่วประเทศไทยพระเนื้อชินเยอะแยะเลยครับนะ เพราะฉะนั้นพระเนื้อชินนี้ก็แค่500 บาทโอ้โห ถ้าได้ใบ cer ไปก็ใบรับรองพระแท้นี่นะ มันก็อีกอะตื่นเต้นอีกอะครับ ใครก็ตาม ที่เอาพระมา cer วันนี้แล้วท่านได้ไปผมว่าเขาหน้าบึ้งไม่เป็นแล้วครับเขายิ้มเดินยิ้มนะยิ้มตั้งแต่ จากสมาคมวันนี้ไปถึงบ้านเลยนะครับ นั่งรถไปขับรถไปยิ้มไป คนเขาเห็นท่านยิ้มในรถของท่านแล้ว เขามองเนี่ยเขาก็คงสงสัยมันยิ้มอะไร นะฮะมันเป็นเรื่องจริงนะไอ้เขายิ้มอะไรนะเขาขำอะไรเขาในรถคนเดียวขับไป ยิ้มเพราะมีความกระยิมยิ้มย่องในเรื่องของการได้ของ ที่เรียกว่าถูกใจ
ที่ปลุกเสกเรื่องพระโบราณโบราณหรือพระกรุพระเก่า ก็มีพระโบราณโบราณแต่ว่า ไม่ได้บรรจุลงในรายการตรวจพระ ลงวันนี้นะครับมีการเซอร์ ก็หมายถึง มีกรรมการผู้เชี่ยวชาญ แต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดมาบ่มเพาะหาพระนะครับว่า พระองค์นี้ของท่าน เป็นพระอะไรนะครับอยู่ในกลุ่มไหนเขาจะบอกหมดเลยครับ ก็พระนี่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยตรงไหนจะมีเนื้อมี คราบกรุคล้ายกัน แล้วก็กรรมการก็ตรวจสอบวันนี้ก็หลายท่านนะ 4-5 ท่านขึ้นไป ก็พิจารณา แล้วก็ทีมงานวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับทีมงานของผู้อัดนะ ท่าพระจันทร์ซึ่งเป็นลูกชายของ ลุงท่าพระจันทร์ ก็เตรียมพร้อมนะมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ขอเชิญนะครับขอเชิญขณะนี้ก็ยังเช้าอยู่นะยังเช้าอยู่ เป็นเวลา 10 นาฬิกา เราได้จัดเตรียม สถานที่ไว้ให้ท่านเขียนนะครับ อยู่ด้านหน้าของ สถานที่จำหน่ายบัตรและกล่องนะครับก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้หลายตัว เป็นที่ว่างๆท่านก็ หรือ เรียกว่า หุ้ม ทองคำหุ้มหน้าเอาไว้ก็มีเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ ผู้ชำนาญการแกะนะ มีท่านอยู่ด้านในนะด้านในใส่เสื้อ รู้สึกว่าจะสีแดงอยู่โต๊ะเลย เขียนหน้าโต๊ะว่า รับแกะกรอบพระนะครับทะเล แกะนะครับไปแกะโดยที่ไม่รู้ วิธี พระก็ชำรุดเสียหายได้นะครับวันนี้เราก็มีผู้ที่ชำนาญการรับแกะกรอบพระก็ท่านก็เสียค่าบริการค่าครับก็ พระที่เรียบร้อยนะครับ ขอต้อนรับครับมาแล้วครับนี่มาจากสะพานหินใจสะพานหินครับ ครับขอต้อนรับใจสะพานหินครับ เอามาพร้อมกับเขาสะพานหินใครไม่รู้จักนะ คนที่นับถือศาสนาพุทธนี่ก็มีความรักในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับเป็นสรณะ แล้วก็ตรงกับนโยบายของรัฐมนตรีของประเทศไทย เดี๋ยวนี้เขาก็ ปฏิวัติหรือ ให้จังหวัดต่างๆนี่ใส่เสื้อผ้าของทางจังหวัด และโดยเฉพาะ คณะรัฐบาลพวกรัฐมนตรีแต่งชุดไทยนะครับแต่งเสื้อ พระราชทาน และพี่น้องคนไทย
ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้ 5 ปีเต็มครับสมาคมได้จัดงานประกวดนะครับเพราะว่าอะไรครับพี่น้อง เพราะว่าหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นทางทหารตำรวจนะครับหรือสถาบันอื่นๆที่ขออนุญาตมา ทางสมาคมก็ได้จัดการอนุญาตนะฮะแบ่งสรรปันส่วนให้จัดงานประกวดพระสู่ภูมิภาค และได้นำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีค่าเป็นความรู้ความสามารถนะครับไปทำการตัดสินให้กับท่าน วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พี่น้อง เกือบทุกภาคได้ลงมาร่วมเชิญพระ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องชาวต่างชาติ ที่สนใจ นะครับสนใจที่จะส่งพระเข้ามาเซอร์นะครับใบ cer อันนี้เป็นใบ cer ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง บางทีบางกลุ่มผมขออนุญาตใช้คำว่าบางกลุ่มนะครับไปแอบอ้าง ว่าจัดเซอร์โดยสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยผมขอยืนยันไม่เป็นความจริงครับนะฮะ ถ้าสมาคมจะเซอร์พระแต่ละครั้งนะครับนะฮะเราจะกระจายข่าวไปในสื่อมวลชนนะครับหรือตามเน็ตนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านจะได้ทราบวันนี้เป็นการยืนยันครับเป็นงานของสมาคมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับที่ท่านส่งพระเข้าเซอร์วันนี้ท่านสบายใจได้ ส่วนด้านในที่มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้ชำนาญการแต่ละประเภท ที่มาเซอร์ให้กับท่าน นะฮะผมในนามของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับนะฮะที่ให้เกียรติกับสมาคมและสมาคมก็ขอให้เกียรติกับทุกท่านนะครับนะฮะท่านจะดูว่าพระของท่านเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ นะครับแท้หรือเปล่านะฮะ วันนี้เรามีทุกประเภทหลายประเภทที่เข้ามานะครับนะฮะทั้งชุดเบญจภาคีทั้งรูปหล่อทั้งเหรียญนะครับวันนี้ท่านได้เจอท่านสบายใจได้เลยครับพี่น้องครับผมในนามของสมาคมนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านครับณตรงนี้ครับขอกราบขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ครับก็เป็นเสียงของท่านนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เพราะว่าท่านเองนะฮะ ตอนนี้ หลวงพ่อคงนี่ เพราะว่าหลวงพ่อคงนี่ก็ ใน เยอะมาก ที่อยู่ที่มา ตรงนี้ถ้าเป็นสาขาทุกชีวิต เลยทำงานเลยแต่ว่าเป็นความสุขเลย จบครับจบครับจบครับ นะก็ถือว่านะท่านสะสมถูกต้องนะเดินทางมาถูกแล้วเดินทางมาถูกแล้วนะครับดีกว่าไป อยู่ตามอะไร เราก็